สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินสังคมการเมืองแล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาติดตามในช่องผมนะครับก็ต้องบอกว่าจริงผมก็มีการบอกกล่าวเล่าเตือนกันมานะในตลอดประมาณ จาก 5 ปีแล้วนะครับตั้งแต่ 2018 2019 2020 2021 2022 นี่กำลังจะครบ 5 ปีแล้วนะครับ ก็บอกกล่าวเตือนกันมาเรื่อยๆตั้งแต่ช่วงปลาย 2019 เนี่ยนะบอกถึงว่าโอกาสที่จะเกิดสิ่งที่เรียกว่า global Great Depression นะเศรษฐกิจตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่ทั่วโลกนะครับซึ่งผมมองเห็นเป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง แล้วมันต้องถึงเวลาที่ต้องรีเซ็ตนะซึ่งพอเข้า 2020 มันก็เกิดนะ เหตุการณ์ของโควิด -19 เป็นจุดเริ่มต้นนะแล้วผมก็บอกต่อว่าความปั่นป่วนนี้มันยังไม่จบนะมันจะไปต่อนะครับ ในอีกหลายปีเลยนะโดยเฉพาะมาถึงขณะนี้ผมยังบอกว่าในปีหน้า 2023 เนี่ย นะครับมันยังเป็นจุดขาลงอยู่นะครับยังสุ่มเสี่ยงของเศรษฐกิจถดถอยยังมาอยู่เพราะว่าบริษัท Big Tech ต่างๆนะบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำของโลกต่างๆอย่าง Meta Twitter นะครับ อย่าง Tesla นะครับแล้วก็อีกหลายบริษัทเนี่ยมีการปลดคนละเป็นสัญญาณเตือนนะครับว่าเศรษฐกิจนะกำลังจะ เขาเรียกว่าถดถอยอ่ะนะเสี่ยงที่จะเป็นขาลงอยู่ นะเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดต่อไปอีกนะครับนะก็นับไป นะซึ่งผมได้ทำคลิปหนึ่งนะเมื่อย้อนไปเมื่อมา8เดือนที่แล้วผมบอกว่า เราจะต้องอดทนนะครับเราจะต้องพยายามนะต่อเนื่องอดทนเนี่ย นะไปอีกประมาณ3ปี นะนี่ผม พูดถึงคลิปนะเมื่อประมาณ8เดือนที่แล้วเราต้องอดทนอีก3ปี พอมาถึงปลายปีนี้นะครับผมก็เลยมาเตือนกันอีกครั้งหนึ่งนะถ้านับไป3ปีคือ36เดือนหักออกจาก8ก็เหลืออีกประมาณ28เดือนนะครับอีก28เดือนเนี่ยเราจะถึงทางออกนะครับแต่ในระหว่างเนี้ย28เดือนก่อนถึงทางออกเนี่ยมันจะปั่นป่วนทางเศรษฐกิจการเงินสังคมการเมืองภูมิศาสตร์โลกเนี่ยเพราะในปี2023 2024นี่ก็2ปีละ ก็บวกไปอีก4เดือนก็คือ2025นะหลังเมษายนเนี่ยนะครับก็หรือพูดง่ายๆกลางปี2025เป็นต้นไปเนี่ยผมมองว่าความปั่นป่วนนะมันกำลังถูกรีเซ็ตกำลังถูกปฏิรูปเปลี่ยนแปลงใหญ่เพื่อเข้าจุดสมดุลใหม่นั่นเองนะมันเมื่อเข้าถึงกลางปี2025เนี่ยนะเราน่าจะเห็น ทางออกแล้วนะไม่ใช่เห็นแค่แสงสว่างนะที่ปลายอุโมงค์นะครับแต่เห็นทางออกของอุโมงค์แล้ว นะแต่ว่าต้องทนไปอีก28เดือนนะครับในระหว่างของการทน28เดือนเนี่ย นะจึงต้องให้มีความพยายามต่อเนื่อง พยายามในการต่อสู้นะในการพัฒนางานนะครับในการดำรงอยู่นะครับแล้วก็มีความอดทนนะอดทนอดกลั้นนะต่อสิ่งที่มันเป็นขาลง นะมันจะต้องอดทนอดกลั้นต่อสิ่งที่มันเป็นความเสื่อมเป็นช่วงขาลงของมันเพราะว่าการที่จะเกิด Great Reset เนี่ยมันต้องล้างของเก่านะมันต้องทำลายล้างของเก่านะเพื่อจะเกิดการเปลี่ยนแปลงใหม่ เพราะในระหว่างนี้ถึงต้องมีความพยายามนะครับอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับแล้วก็มีความอดทนด้วยนะอดทนอดกลั้น นะต่อแรงกดดันแรงบีบอัดต่างๆทางเศรษฐกิจทางการเงินทางการเมืองสังคมอย่างเงี้ยนะครับ แต่แน่นอนเราจะไป อดทนอดกลั้นอย่างเดียวนะก็จะกลายเป็นเก็บกดได้นะครับเราจะต้องรู้จักปล่อยวางนะมันการปล่อยวางเราจะทำได้เนี่ย ก็แบบว่าเราจะต้องเข้าใจนะด้วยสติปัญญานั่นเองนะว่าเหตุการณ์สถานการณ์เนี่ยมันเป็นผลนะที่เกิดมาจากเหตุ ในหลายทศวรรษที่ผ่านมานะครับของการ สร้าง ระบบเศรษฐกิจแบบนี้นะโลกาภิวัตน์ต่างๆนะครับการพิมพ์เงินออกมานะการใช้เครดิตสินเชื่อ นะสร้างหนี้สินต่างๆนะครับมันก็กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าฟองสบู่นะมันต้องการ เขาเรียกว่าปฏิรูปเปลี่ยนแปลงใหญ่นะเพื่อจะ reset ไอ้สิ่งต่างๆเนี่ยออกไปนะครับแล้วเข้าสู่จุดสมดุลใหม่นั่นเอง นะครับจึงเตือนกันนะครับว่าอีก28เดือนนะครับนะจึงจะพ้นภัยนะฟ้าเปิดนะครับ ก็เดือนนี้นะครับมี4โปรโมชั่นนะครับมานำเสนอกันนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นแรกน้ำผึ้งป่าภูพานน้ำผึ้งเดือน5นะครับ ก็ซื้อน้ำผึ้งป่าภูพาน700มิลลิลิตร3ขวดนะครับแถมฟรี Healthy Snack นะครับขนมเพื่อสุขภาพอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับอาจจะเป็นงาดำออร์แกนิกคั่วบดนะครับหรือเป็นถั่วลายเสือออร์แกนิกนะหรือเป็นผักผลไม้ออร์แกนิกอบกรอบ vacuum fry 2แพ็คนะครับก็ราคาสินค้ารวมของแถมเนี่ย 1,180 บาทนะครับแต่ลดพิเศษเหลือ 1,000 บาทถ้วนนะครับไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ โปรโมชั่นที่2นะครับผู้ที่รักสุขภาพนะครับนะทำให้หลับสบายฝันดีนะจมูกข้าวหางงอกาบ้าผงชงดื่มทำให้หลับสบายผ่อนคลายอุดมด้วยวิตามิน B1 B2 แคลเซียมสูงและมีโอเมก้า 3 นะครับผู้ที่ทานมังสวิรัติก็สามารถทานได้นะครับโปรโมชั่นพิเศษ3กระปุกจากราคาปกติ900 บาทนะครับเหลือเพียง799 บาทราคานี้ยังไม่รวมค่าขนส่ง35 บาทนะครับในพื้นที่ห่างไกล85 บาทนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นนะครับสำหรับผู้ที่ ชอบทานขนม นะก็มีโปรโมชั่นนะขนมเพื่อสุขภาพ Healthy Snack นะครับโปรโมชั่นพิเศษชุดเซ็ต นะขนมเพื่อสุขภาพ6อย่างนะก็มีถั่วลายเสือเม็ดมะม่วงหิมพานต์คั่วเกลือคุกกี้เห็ดยามาบูชิตาเกะเห็ดเข็มทองกรอบกระเจี๊ยบเขียวอบกรอบแล้วก็กล้วยน้ำว้าอบกรอบนะครับก็6อย่างนี้รวมทั้งสิ้น 1,040 บาทพิเศษเหลือเพียง899 บาทนะครับมีค่าจัดส่ง50 บาทแล้วก็พิเศษนะครับสั่ง2ชุดแถมฟรีชามะเขือพวงลดไขมันคอเลสเตอรอลลดน้ำตาลฟรี2กล่องมูลค่า130 บาทนะครับ แล้วโปรโมชั่นที่4นะครับกิมจิออร์แกนิกรสชาติต้นตำรับเกาหลีนะครับอุดมด้วยโปรไบโอติกไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่สารกันบูดโซเดียมต่ำนะครับสะอาดปลอดภัยมาตรฐานอย.จัดเก็บได้3เดือน กระปุกเล็กขนาด 200 กรัม 120 บาทนะครับ 3 กระปุกปกติ 360 บาท เหลือเพียง 300 บาท กระปุกกลางขนาด 450 กรัม 260 บาท 3 กระปุกปกติ 780 บาท เหลือเพียง 680 บาทนะครับ ราคายังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ท่านสนใจโปรโมชั่นไหนนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อนะครับ หรือ add ไลน์เข้ามาที่ 081-815-0766 คุณ1นะครับ ให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อผู้รับ และทักไลน์นะครับ เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับ อย่าลืมแจ้งมาจากช่อง ArjarnSek 5.0 จะได้ราคาโปรโมชั่นและของแถมนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะครับ ต้องการซื้อของฝากของขวัญนะครับ ก็ซื้อสินค้านะครับครบ 1,500 บาทนะลดเพิ่ม 10% นะครับจากราคาโปรโมชั่นนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับจากทุกท่านต่อบรรดาเกษตรกรอินทรีย์นะครับ และช่องผมมาณที่นี้นะครับ ขอให้ฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ